น้องเลียม น้องเลียมเพิ่งตื่นเหรอครับ น้องเลียมเพิ่งตื่นเหรอ หน้านิ่งเลยเพิ่งตื่นนะคนเรานะ อันนี้คิวบาซ่านะคะ เป็น pork แล้วก็ turkey แล้วก็ beef นะ ใช้แทนกุนเชียงนะคะ กุนเชียงไม่มีก็ใช้ตัวนี้แทนนะคะ ใส่ใส่น้ำตาลทรายแดงแล้วก็ใส่น้ำนะ เคี่ยวนะคะ รสชาติเหมือนกัน แล้วก็อันนี้หมูหวานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำข้าวคลุกกะปิกันหน่อย อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เหมือนกุนเชียงเลย อันนี้ ก็เดี๋ยวหมูหวานก็เคี่ยวต่อนิดหน่อยนะคะ ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดข้าว ทำไข่ กันต่อ อันนี้ข้าวคลุกกะปิเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเกดจะลองขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ ก็อันนี้เป็นห้องใต้หลังคานะต้องลงรถนะคะ เกดว่าอ่าอยากจะทำต่อห้องอ่าของเกดออกมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากจะทำห้องอ่าเก็บเสื้อผ้าเพิ่มนะ เกดก็จำไม่ได้ว่าข้างบนมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูแป๊บนึงนะคะ ก่อนที่จะไปกินข้าวกัน
Let's go check out this attic. Yeah, we're thinking about extending our closet out of our bedroom to make it bigger, and above our garage is not finished, so it might be a good opportunity to make it bigger.
ค่ะ ก็มันต่อจากห้องเกดนะ คือเป็นแค่กำแพงนะ กั้นระหว่างห้องเกดกับห้องอ่าใต้หลังคานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะว่าอ่ามันกว้างขนาดไหนนะคะ เกดก็จำไม่ได้ตั้งแต่ย้ายเข้าขึ้นไปแค่ครั้งเดียวนะ เดี๋ยวเกดจะขึ้นตามเกรกไปนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ขึ้นมาจากข้างล่างนะ นี่คือห้องใต้ดินนะคะ เอ้ยไม่ใช่ห้องใต้ดินสิ อันนี้เป็นห้องใต้หลังคานะ อันนั้นกำแพงนี่คือติดกับห้องนอนเกดนะคะ แล้วก็
Yeah, if we got rid of these things.
อืม อันนี้ก็ อันนั้นที่โกย snow ยาวๆนั้นที่โกย snow ใต้หลังคานะ อุ้ยไม่กล้ายืนอะเสียว เดี๋ยวก่อน อันนี้กล่องตอนสมัยย้ายบ้านมา เอ่อ ก็กว้างไหมก็กว้างก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ it's not finished but uh, we can make it finished เอ่อนะคะ
No.
ห้องใต้หลังคา Do we have windows here? No, no windows.
No.
อันนี้ก็เกอยากจะต่อห้องออกมานะ นี่ก็คือด้านบนนะคะ ก็ต้อง
Oh,
ต้องมี dry wall I think right?
yeah, and this is a vent for our fireplace.
อ่าโอเค
So that would have to get moved. Yeah. You could put it up through the ceiling and then out.
อืม
So we could make it a closet, but it would have to be kind of narrow because we'd have to make the ceiling like up here
อือฮึ
because I'm tall. It would just be like a narrow, long closet. But we could do it.
อ่า อ่าฮะนี่ค่ะเพื่อนๆห้องใต้หลังคานะ จริงๆแล้วเป็นห้องนอนเล็กๆได้ห้องนอนหนึ่งเลยนะ ถ้าทำให้เสร็จนะคะ
Yeah, and then you could have like
ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะกว้าง
storage underneath the closet, you know?
Yeah.
Yeah.
แสงสะท้อนหน่อย แสงไฟด้านบน เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวเกดลงไปก่อนนะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูนะเกดก็จำไม่ได้ว่าข้างบนเป็นไงนะ อันนี้ถ่ายไว้เก็บไว้ดูนะ เผื่อให้อ่าช่างเข้ามาต่อนะคะ มะม่วงกับไข่นะคะโนอาครับ เพิ่งตื่นเหรอดูมันหัวจุกเนี่ยมันหัวจุกมันหัวจุก
Did, did you just wake up from a nap?
โอ้ ยจะตายสวัสดีค่ะ
Are you sleeping?
คนอะไรมัดหัวจุก
<clears throat>
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปิ How's your food?
This is very good. Very, very yummy. Shrimp paste rice, mango, kielbasa, eggs, lime,
อ่า
onion, Thai chili, pork belly, everything all together. Aloy.
ข้าวไม่กินกิน lollipop. Is that good? อร่อยไหม
Wow. Very,
อร่อย อร่อยไม่อร่อยเลียเลียโชว์
very sweet. Is that good?
กินครั้งแรกนะ ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ
Is it good? Is it good? Tell mama.
Is that yummy?
ไก่
ฮะอึ๊บอึ๊บ
We're gonna make an appointment for the dentist. Mm.
โอเคกิน
โอเค
Okay.
หาหมอซูน หาหมอฟันนะคะคราวนี้ ฟันผุ
Wow. You did.
วิ
Red? อู้
Mmm, good, red. Yeah.